สวยอ่ะ
วันนี้ก็รู้สักที
มีแพนทอมอันนี้ด้วย
ก็เพราะว่าเธอนั้นมีคนอื่นมันทำให้เธอเปลี่ยนใจ ถึงทำดีแค่ไหนก็คงไม่มีความหมายสุดท้ายแล้วเธอก็ไปละไว้ก็ทำอะไรไม่ได้ไม่ต้องมาบอกแต่คำขอโทษฉันไม่อยากจะโกรธเธอหรอกไม่ต้องมาบอกรักกันทุกวันเขารู้ทันอย่าปิดบังกันเลย
ครับ โอ้ชิบหายแล้ว ซื้อปืนผิด ไม่มีปืนอ่ะโหเพื่อนซื้อปืน เราเก็บปืนเพื่อนดีกว่า เจ็ตมันมานี่นะ อ๋อ บายนะบายนะ โกบี
ดำกันแล้วเหรอครับเพราะว่าตำรวจอย่างเงี้ย
เขาไม่อยากทำครับมันคือมันโดนตีทุกวันมันก็มันยังไม่ไอ้นี่อะตลอด
อืม
เดี๋ยวลูกพี่ช่วยเทงเรื่องตำรวจผมด้วยนะถ้าเอ็ดมินมา โอเคครับ
เฮียพูดอะไรนะ
Headshot.
แล้ว กูเล่นเซิร์ฟอื่นแล้วกูเกลียดเล่นแล้วเซิร์ฟอะไรก็ไม่รู้ ตามมึงมาตามมึง โอ้โหดูมันยิงกูดิโอ้โห ไปก่อนไปเล่นเซิร์ฟอื่นดีกว่าเหี้ยเซิร์ฟกันโหลก ไปแล้วไอ้เหี้ย มึงหนึ่งกูปะล่ะ ไปแล้วกูไปแล้วไปเล่นเซิร์ฟอื่นแล้วไอ้เหี้ยเซิร์ฟอย่างกาก